สวัสดีครับเพื่อนๆ มาตามคำขออีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ผลงานเพลงนี้มีชื่อว่า คุณโอเคไหมของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะครับ มาฟังกันเลยแล้วกันนะครับ คุณโอเคไหม เพลงนี้อาจจะโดน ใครได้หลายคนนะครับที่ อยากจะเข้าไปถามนะครับว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า และเป็นห่วงเขานะ คิดถึงเขานะ อะไรอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณแกรมมี่โกลด์นะครับ ขอบคุณพี่ก๊อตจักรพันธ์ครับ มาฟังเลยแล้วกันครับ คุณโอเคไหม อาจเป็น เพราะสายตา ตลอดเวลาไม่เคยห่างเธอ ก็เลยมาค้นเจอ อาการที่เธอเป็นไป เหตุใด เธอเหงา จัง อย่าปิดบังฉันเลยแก้วใจ สัญญาณความห่วงใย กลับพลิบไฟ ว่าใจเธอมน กังวลในเรื่องงานหรือทั้งบ้านเธอวุ่นวน อะไรคือเหตุผล ทำให้คนลืมยิ้มได้ คุณโอเคไหม เป็นอะไรหรือเปล่า เห็นซึมแต่ตอนเช้า แอบเหงาในเรื่องใด คุณโอเคไหม เป็นอะไรหรือเปล่า ปากยิ้มแต่ตาเศร้า ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหม เกี่ยวกับคนนั้นไหมนะ เคยมาแต่หายไป เพลอเศร้าโดยเหตุใด ใจเป็นห่วงเธอ อยากบอกว่าหัวใจ เราผูกเอาไว้ใกล้กันเสมอ เจ็บได้แต่ต้องเธอ ให้ฉัน รับรู้ด้วยคน ก็จบลงไปนะครับสำหรับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า คุณโอเคไหมของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ